ค่ะ ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมอยู่นะคะ วันนี้จะพาน้องวาเลนไทน์ไปอาบน้ำที่สระใหญ่ อยู่หน้าวัดมเหยงค่ะ โน่น น้องวาเลนไทน์กับพ่อควาน กำลังจะเดินมา
ไม่ใช่แม่เราไม่ใช่แม่เรา
จะพาไปอาบน้ำเล่นน้ำสระใหญ่ค่ะ อากาศร้อนมากวันนี้ แม่ดาวรุ่งไปก่อนแล้ว
เป็นวันที่สองที่เรามาสระใหญ่ นู่น
น้องวาเลนไทน์
แม่ดาวรุ่งจะมาแล้ว
มาหลัง
แม่ดาวรุ่งมาแล้วนู่นไปเอาไปคุณเขา
ไป
มามามา
แม่ดาวรุ่งเดินมาก่อน
มา มาดิมา
แม่ดาวรุ่งเดินมารับลูก
เดินมารับลูกเหรอดาวรุ่งมารับลูกเหรอมาแล้วมาแล้วมาแล้วดาวรุ่งมารับวาเลนไทน์หน่อยแล้ว
วาเลนไทน์ อากาศร้อนมากเลยค่ะวันนี้ ไปเล่นน้ำนะคะ นานๆจะได้พามาทีค่ะ มาเล่นน้ำสระใหญ่ อยู่หน้าวัดมเหยงค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็น เนี่ยค่ะ จะเป็นบริเวณ วัดมเหยงนะคะเนี่ย พี่แดนเป็นคนขี่แม่ดาวรุ่งนะวันนี้ค่ะ พ่อพลก็ จะดูน้องวาเลนไทน์ ได้มาเล่นสระใหญ่จะเป็นยังไงเนาะ
มันพยาค่ะ
นานๆได้มาเล่นที
โอ้ แต่ยัง พยายาม อย่ามาปิด ไปเดินพาไปลูกพาไปเลย ค่อยเดินไปเลยค่อยระวังระวังนิดนึงระวัง นู่นนี่ปักขา
เอาแล้วพวกพลไม่ขี่แม่ดาวรุ่งเหรอ
เดี๋ยวค่อยขี่ครับเดี๋ยวให้น้องเดน ขี่รอก่อนแป๊บนึงอย่าพาลูกอย่าพาอย่าพาขวารอด้วย
มันจะเป็นสระใหญ่ มันจะมีสระใหญ่อยู่ตรงหน้าวัดมเหยงค่ะ ก็นานๆจะพาน้องวาเลนไทน์กับแม่ดาวรุ่งออกมาอาบมาเล่น ผ่อนคลาย ร่างกาย เดือนหนึ่งก็มาได้อยู่หรอกค่ะ ประมาณ 2-3 ครั้ง
มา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 ลูกมา
อ้าว ลงไปแล้ว
โอ้ย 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 โอ้ย
ค่อยๆลงลูกค่อยๆลงค่อยๆลง เดี๋ยวหัวทิ่ม
พ่อจะนี้ไปแม่
สระนี้ก็ใหญ่มากเลยค่ะ
มาลูกมาวันมา
นู่นค่ะ ทางนู้นก็จะเป็น ทางเข้าวัดมเหยงค่ะ นู่น
ไป
แดดร้อนมากเลยค่ะวันนี้ โอ้ย ลื่นลื่นลื่น พอพลไม่ลงไปด้วยเหรอ
ลงครับผมต้องลงครับไม่ลงไม่ได้น้อง
ไปลูกเล่นน้ำเลย เล่นน้ำกับแม่เลยโอ้ยืนฉี่อยู่
พูดอะไรพูดอะไรเหรอ
อ้าว ลงน้ำปุ๊บฉี่เลย
เดี๋ยวลงเล่นกับช้างกันได้นะลูก
ดูหน้าสิ ไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้ว นะ พี่แดน ไปเล่นน้ำกับพี่แดน กับแม่ดาวรุ่งค่ะ เย็นสบายเลยไหมลูก
ได้เขาลงกันได้
พอผลก็ลงไปตามละ
ลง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 มาเลยนะ สีนั่นก็ได้
โอ้โหมุดเลยค่ะมุดเลย ตุ๊บป่องตุ๊บป่องเลย รู้สึกว่าจะชอบ นานๆมาทีเนี่ยรู้สึกจะชอบนะเนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห ชอบเลยนะนี่นะ อือหืออือหือมุด เล่นน้ำกับพ่อพลนะ โอ้เต็มที่เลยเต็มที่เลยลูก โอ้โห โอ้ โอ้ แม่ดาวรุ่งมุดแล้วเอา เอา
อ้าว
โอ้ยเพลินเลยเพลินเลย ได้เล่นกับแม่เพลินเลย ธรรมชาตินะคะวันนี้ โอ้ยรู้สึกจะชอบ นนะ มักหลาย
เอามือเท้าเขากันได้หรอ
ได้เล่นน้ำมากหลาย เหยียบหัวแม่เลยเหรอ <laughs> อ้าว ให้พ่อขัดตัวให้ลูก ชอบเลย แม่ดาวรุ่งก็ชอบมุด น้ำเล่นสบายเลย วาเลนไทน์ก็ชอบ ถ้าได้มาเล่นอย่างนี้ทุกวันทุกวันก็จะสดชื่นร่างกายเลยค่ะ อือหืออือหือ อือหือ นี่คือธรรมชาติมากเลยนะคะเนี่ย นานๆจะได้มาเล่นน้ำแบบธรรมชาติอย่างนี้ ต้องว่างทั้งสองคนนะคะถึงจะได้มาได้ทั้งพ่อพลแล้วก็พี่แดนต้องว่าง ถ้ามาคนเดียวนี้ไม่ได้ วาเลนไทน์จะไม่ค่อยเชื่อฟังพี่แดนค่ะ ส่วนมากจะเชื่อฟังพ่อพลมากกว่า พี่แดนก็ไม่สามารถเอาน้องวาเลนไทน์กับแม่ดาวรุ่งมา คนเดียวได้ ถ้ามาก็มาได้แต่แม่ดาวรุ่ง ตัวเดียว น้องวาเลนไทน์ก็จะไม่ได้มา แต่ถ้ามาสองคนก็จะได้มาทั้งแม่ทั้งลูกแบบนี้ค่ะ น่ะโอ้โหชอบมากเลยลูก วาเลนไทน์สนุกไหม ชอบมากเลยใช่ไหมลูก อือหืออือหือดูทำดูทำอือหือ
เด้อรุ่นเด้อ
ดูทำดูทำ รู้สึกว่าแม่ดาวรุ่งจะตาขวางใส่ลูกวาเลนไทน์แล้วนั่นน่ะ
เล่นน้ำแรงจัด ข้างงุนหงิดแล้ว
เริ่มจะไม่พอใจให้ลูกวาเลนไทน์ละ ต้องให้พี่แดนประกบ
ที่สร้างอาบน้ำนี่ไปชูไข่ถึงยังชูน้ำหัวสร้างเอาบ่ ที่สร้างยากตกจะสั่งเนาะ
ไปละไปละไปละ ไปไหนนะขึ้นฝั่งแล้วเหรอ โอ้โหลอยเลยลอยเลยลอยเลย ลอยเลยสนุกสนุก ค่ะสนุกมากเลยค่ะวันนี้น้องวาเลนไทน์แบบ เพลิดเพลินสนุกสนาน น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ
อ๋อนี่เนาะ
ก็สวัสดีทุกท่านนะคะที่รับชมอยู่ในขณะนี้นะคะ ติดตามให้กำลังใจน้องวาเลนไทน์แฟมิลี่ด้วยนะคะ
ขึ้นแล้วครับ
อ้าว พอแล้ววันนี้เล่น นานละ
เยอะยังวะ
ไป กลับได้ ไป ขึ้นมาลูกค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น
โอ้ยคอย
ทางก็จะชันๆหน่อยค่ะ เดินนำหน้าแม่เลย
อย่าออกไปแห้งอย่าออกไปแห้ง
เอา เอา ไป
โอ้ยคอยอย่าไปแห้งอย่าไปแห้ง เอาแต่ทางคนนี้กันเนาะ
อ่อยลื่นนะลื่นนะ
โอ้ย
อ้าวขึ้นละ เดินนำหน้าแม่เลยนะ ไป สบายตัวแล้วลูก กลับบ้านได้
กินหญ้าเลย เอามือแตะ
อ้าวส่งเสียง ให้แม่แล้วส่งเสียงให้แม่แล้ว ไปกลับบ้าน กลับไปที่เกยค่ะที่ทำงาน เพราะว่าที่เกยมันจะมีร่ม
เอาไปเตรียมอาหาร มาให้กินแล้ว
ก็จะเป็นบรรยากาศค่ะ เป็นเมืองเก่าสมัย600กว่าปีแล้วค่ะ วันไหนตัวไหนช้างตัวไหนที่ไม่ได้ทำงานก็ส่วนมากก็จะมา มัดไว้ผูกไว้แถวนี้ค่ะ ค่ะ เดินไปก่อนแม่เลยลูก
ลูกเพชรนะลูกเพชรนะนี่มา
ค่ะตอนนี้ก็มาถึงที่ พ่อควานจะเอาแม่ดาวรุ่งกับ น้องวาเลนไทน์มาผูกไว้ตรงนี้ค่ะ วันนี้ พามาอยู่กับบรรยากาศ เมืองเก่าค่ะ มีต้นไม้มีร่มไม้อยู่ตรงนี้ มาผูกไว้ตรงนี้ก็ต้องมาเฝ้าค่ะต้องมานั่งดู พี่แดนกับพ่อพลไปเกี่ยวหญ้าแล้วก็เอามาไว้ให้ กินตรงนี้
เอาสมมติที่คอมันลง เอาละครับ
บรรยากาศนะคะ ตรงนู้นก็มีอีกเชือกหนึ่งค่ะ อันนู้นน่าจะเป็นน้องมาริโอหรือเปล่า นู่น อยู่ตรงนู้นค่ะ เชือกที่ไม่ได้ทำงาน แล้วก็อีกเชือกหนึ่งก็อยู่นู่น นู่นค่ะ นู่นน่าจะเป็นน้องวาด
แต่ไปดูกันยัง
บรรยากาศนะคะ โอ้วันนี้ลม มาอยู่ตรงนี้ลมเย็นอยู่ค่ะ เย็นสบายอยู่ ถูกใจน้องวาเลนไทน์กับแม่ดาวรุ่งมากเลยร่มไม้ต้นนี้
ได้เย็นสบาย
เย็น ลมเย็นสบายดีค่ะ
เนาะ
<laughs> พี่เดนโมโหให้น้องวาเลนไทน์แล้วนะ ตบหูแล้ว ตบหูแล้วนะ
ครับดื้อครับ ธรรมดาตามภาษาเด็กน้อยครับก็สนนิดนึง
มีดื้อมีซน
ครับ ต้อง ผ่านมาอยู่มันก็จะดื้อครับผม
วันนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ทั้งวันใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ตอนเย็นก็ค่อยกลับไปที
ได้เล่นโคลนด้วยได้อยู่ร่มด้วยธรรมชาติครับธรรม่ชาติครับ
นอน
ที่เดินชักจะ
วันนี้วันจันทร์ไม่ได้ทำงานค่ะ
โมโหวาเลนไทน์แล้วเนี่ย
ทำงาน5เชือก แม่ดาวรุ่งจะได้ทำงานอีกวันไหน วันพุธค่ะ วันพุธ ทำงาน5เชือก แล้วก็จะได้ไปทำวันอาทิตย์ ทีนี้ รอบค่ะ เพราะว่าช้างมีที่ทำงานก็ทั้งหมด 20 เชือก ก็สลับหมุนเวียนกัน อันนู้นก็จะเป็นเจดีย์เก่าสมัย600กว่าปีค่ะ นู่น เห็นแต่ยอด สถานโบราณค่ะ
อันต่อนะอ๋อง
เมืองเก่าแก่ของอยุธยา
ไม่ได้ต้องสอน อ๋อ
เอามาไว้ตรงนี้ก็ต้องพ่อควานก็ต้องเฝ้าคนหนึ่ง ก็สลับกันเฝ้าค่ะ ไม่กล้าทิ้งไว้ เพราะว่าเอาออกมา
กลัวโซ่ขาด
กลัวแม่ดาวรุ่งทำอะไร ลูกวาเลนไทน์หรือไม่ก็กลัวลูกวาเลนไทน์ทำอะไรแม่ดาวรุ่งใช่ไหม <laughs> ฮะ น่ะ น่ะ ทาแป้งละ ทาแป้งละ อาบน้ำมา สบายตัว เย็นสบายตัว ทาแป้งแล้วทีนี้
ไม้โครนนะครับไม้โครน
คลุกแป้งแล้ว เย็นสบายเลย
ลงมา ลงมา
น่ะล้วงตูดแม่อะ เดี๋ยวแม่เขาโมโห ดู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  ดูล้วงตูดแม่สิดู <laughs> แดน เบิ้งเบิ้ง นั่นนั่นโดนอีกแล้วโดนพี่แดนตีอีกแล้ว
ดื้อเนาะ
โดนเลย ก็ชอบไปจับไปล้วงไป แตะต้องตัวแม่อะ
ถอยนะถอยนั่งถอยถอยถอยก่อนเหรอ
แม่เขาก็หงุดหงิด
ตอนนี้ ช่วยตัวเล็ก เอาตอนนี้
นะไม่ได้อยู่นิ่งไม่ได้สงบนิ่งนะ
นี่ โอ้ต้องออกตรงนี้ก็ได้แล้วแต่คิดทำเองทำเองมันมีตัวหมุนไม่ใช่อยู่กับหน้ารถแม่ไม่ใช่เหรอ
นู่นรถจอดอยู่นู่น
จะเอามาก็ได้ปะ
ล้วงตูดแม่อีกแล้วล้วงตูดแม่อีกแล้ว วันท้าย เดี๋ยวแม่ดาวรุ่งโมโหนั่นน่ะ มันเป็นอะไรกับตูดแม่เนี่ยฮะ
ดมดูว่ามีปลิงหรือเปล่า
ปลิงเข้าตูดแม่เหรอ ฮะ ไหนดู ไม่สนใจอะไรกับตูดแม่เดี๋ยวแม่เขาโมโหนะ รู้สึกจะชอบนะได้ออกมาข้างนอกเนี่ย มาต้องอยู่คนละที่อยู่ใกล้กันไม่ได้ ก็จะล้วง
ไม่กินหญ้าเล่น
แม่จับแม่อยู่เนี่ย
จะเล่นยังไม่กินหญ้า
ต้องห่างๆมันห่างๆกันหน่อยอยู่ห่างๆกันกับแม่หน่อย
ถอย
ทางหลังนู้นก็เป็นวัดมเหยงนะคะข้างหลัง นู่นค่ะอันนี้เป็นบริเวณรอบวัดมเหยง
ดูให้หน่อยดูให้หน่อย
ด้านขวามือค่ะ
หาหาหาหน่อยหาหน่อย
พ่อเอาอะไรให้กินอ้อย ได้อ้อยแล้ว บรรยากาศอยู่ร่มต้นไม้ใหญ่ก็เย็นสบายดีค่ะ อาบน้ำมาสดชื่นก็มาอยู่ร่มไม้ ตรงนี้ก็อยู่ได้ทั้งวันเย็นสบายดีค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ช่วยติดตามน้องวาเลนไทน์แฟมิลี่ด้วยนะคะเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ